พัทยา ว้าว วันนี้อยากให้คนลองกินศรีราชา Flying Goose กับซีฟู้ดต้องถามคนพัทยาว่าเขาจะเปิดใจหรือเปล่า สุดยอด
เราคือซอสพริกศรีราชาตราห่านบิน ห่านอย่างเราโบยบินมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก จนเป็นที่กล่าวถึงว่าห่านบินนั้นกินกับอะไรก็อร่อย เราเลยตัดสินใจออกมาเดินทางเพื่อตามหามิตรภาพใหม่ๆ เราจึงตัดสินใจบินกลับมาที่ประเทศไทย
วันนี้เราเดินทางมาที่ท่องเที่ยวที่ดังโคตรๆนะฮะที่ประเทศไทย พัทยา วันนี้นะครับเชฟจะขอนำห่านบินนะฮะมาฝากเนื้อฝากตัวกับชาวพัทยา เพราะว่าวันนี้เรามีงาน Cool Windy Fest สองพันยี่สิบสาม นะครับร่วมกับ Flying Goose นะครับนั่นหมายความว่าเราต้องกลับฝูงของเราก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาชาวพัทยากัน ว้าว
สวัสดีครับเช
อ้าวสวัสดีครับพี่ฟุกสวัสดีครับ
ฟ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห่านบินประเทศไทย
โอ้ยใช่
ขับรถ food truck มาเลย
กลับมาจากกรุงเทพ
มาหาเราที่พัทยา
พัทยาครับพี่
แล้ววันนี้จะเอา food truck มาทำเมนูพิเศษอะไรให้แก๊งห่านบินของเรากินคะ
วันนี้เมนูพิเศษนะฮะเขาเรียกว่า Smash Burger เอฟ จี มีซอสสองตัวเนี่ยใส่เข้าไปในเนื้อกันด้วย
แต่เชฟนิดนึงนะ
ครับ
งานเราเริ่มสี่โมงนะ
ระหว่างนี้เชฟจะพาศรีราชาไปหาเพื่อนใหม่ซึ่งเชฟจะเอาไปให้เขาลองทานกันว่าศรีราชาของเราสามารถทานกับซีฟู้ดทานกับอะไรก็อร่อย
ใช่ใช่ก็อร่อยงั้นต้องเอาศรีราชาไปด้วยเนาะ
ใช่ผมขอหน่อยพี่ปุ๊ก
อ้าว ขอซอสหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนศรีราชาคนศรีราชาคนศรีราชาจะชอบห่านบินหรือเปล่า
เอาใหม่
<laughs> ไปดูกันนะฮะว่าคนพัทยาจะชอบซอสห่านบินหรือเปล่าไป คนที่พัทยานะครับเขากินน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเป็นชีวิตจิตใจเนาะแต่วันนี้อยากให้คนลองเปิดใจมาลองกินศรีราชา Flying Goose คู่กันกับซีฟู้ดเพื่อจะเปลี่ยนรสชาติใหม่ๆเปลี่ยน feeling ใหม่ๆนะฮะสำหรับเชฟนะโคตรอร่อยแต่ทีเนี้ยต้องถามคนพัทยาเอาว่าซอสตัวเนี้ยกินกับซีฟู้ดของเขาอ่ะมันได้เปล่า ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ตลาดอาหารทะเลนะครับที่พัทยานะครับบอกเลยว่าของที่นี่สดแต่ที่สำคัญวันนี้เชฟพาเพื่อนมาด้วยนะฮะและเราจะมาดูกันว่าคนที่เนี่ยจะชอบรัก Flying Goose แบบที่เชฟรักหรือเปล่าเราไปดูกัน ตลาดนะฮะติดกับทะเลดูดูนี่ทะเลอยู่แค่นี้เอง นี่มีปลากระพงกุ้งมังกรน้องกั้งตกน้องกั้งตก ตกจ้า โอ้ยกุ้งลายเสือตัวใหญ่มาก ดูสิ ตลาดไทยมีกุ้งมังกรออสเตรเลีย ว้าว ดูหอยนี่ ว้าว ตัวเบ้อเร่อเลย ขอตัวนึงแกะสดๆให้หน่อยได้ไหมฮะ หอยปกติเขาไม่แกะทิ้งไว้ ต้องแกะสดๆนะฮะ แล้วมันจะหวานมาก ซึ่งบอกเลยว่าที่ต่างประเทศอ่ะ เวลากินหอยเขาจะกินกับทาบาสโกศรีราชา Flying Goose ก็สามารถเหมือนกันนะ บีบแบบนี้เลย ว้าว หอยที่หวานเจอกับซอสพริกกินรวมกัน อร่อยมาก นี่เลย หอยเม่นนะครับ อันนี้สดๆของไทยนะ ยังไม่ตาย เดี๋ยวรบกวนพี่แกะให้หน่อย อยากลองกินข้างใน
ได้ครับผม
เดี๋ยวเราจะกินสดๆตรงนี้เลย ระหว่างรอหอยเม่นนะฮะ
แบรนด์นี้เป็นของอเมริกาแต่ของคนไทย
ไม่ไม่ของไทย
ไปขายและดังมากอยู่ที่อเมริกา
อ๋อลองไม่ต้องหอยอ่ะ
อ่าอันนี้อะไรเนี่ย
เปล่าๆได้ไหม
นี่ ว้าบ
ไม่ไหม
อร่อยดีครับเข้มข้นมันก็เผ็ดกำลังพอดีไง อร่อยครับผม
หอยเม่นอันนี้สดๆเลยเขาพี่เขาเพิ่งตัดให้มานะครับ ผมขออนุญาตบีบลงไปแบบนี้ นี่
เลยนะคะ
กินเลยครับ
กินกับหอยแม่งก็จะเค็มๆหวานๆมันๆนะคะ
เค็มๆหวานๆมันๆให้ผ่านไหมฮะอันนี้
ค่ะค่ะ
นี่ครับเราอยู่ที่ร้านกุ้งทะเลนะครับแล้วก็บอกเลยว่าทั้งหมดเนี้ยมีหลายไซส์มากเลยตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่แบบนี้นี่โอ้แต่ว่าวันนี้เราจะเลือกแบบเราจะเลือกคำแบบพอดีพอดีคำนะครับ อันนี้เป็นกุ้งม้าลายนะฮะขอบคุณครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้กุ้งสิบกว่าตัวนะฮะสวยๆสดๆจากทะเลเลย เอามันไปย่างกัน ร้านปิ้งย่างนะกำลังเดินทางไป จริงๆมีหลายที่ให้เลือกนะ เราสามารถซื้อของสดๆจากตลาดอะมาให้เขาปิ้งย่างแล้วกินตรงนี้เลย นี่เราเจอร้านแล้วนี่ ครัว ป้าแมวสวัสดีครับพี่ที่นี่คิดยังไงครับ
โลหนึ่งสามสิบบาท
สามสิบบาท ซื้อกุ้งเมื่อกี้ไม่เกินห้านาทีได้กินสดๆเลย ยังไงรบกวนพี่ด้วยฮะ นี่ดู ว้าว ไฟร้อนๆนะฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ผมเชฟที่พี่ไปถ่ายงานอ่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้บังเอิญมากเลยมาเจอเมื่อกี้เดินสวนอยู่แบบเฮ้ยใช่เหรอวะ
ใช่ครับตอนนี้ผมก็เดินสวนนะ
ใช่
ก็จะเห็นอยู่
อ่า ถ่ายถ่ายได้ไหมพี่ขอถ่ายได้ไหม
ได้ครับผมดีๆครับผมเฮ้ยผมน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้ไม่ได้ไม่ต้องสั่งเอาไปคืนได้ไหมครับเนี่ยที่สั่งมา
วันนี้เราอยู่กับ
แบงกี้ครับผม
เมื่อกี้นี้บังเอิญเจอแล้วเดินสวนกันพอดี
ครับผม
นะฮะมีซอสตัวนี้มาอยากให้พี่ได้ลองนะครับต้องบอกว่าเป็นพรีเมียมแบรนด์นะครับที่ขายที่อเมริกายุโรปเริ่ม
ได้เลยครับผม นะฮะ บอกตามตรงนะผมหายี่ห้อเนี้ยแบรนด์เนี้ยกินมานานมากเพราะว่าที่ไทยเมื่อก่อนไม่มีขายใช่ไหม
อ่า อ่า ใช่แต่ก่อนไทยไม่มีขาย
ใช่แล้วแบบเออนั่นแหละผมอยากลองมานานมากแล้ววันนี้ได้ลองแล้วครับผมมากุ้งกันดีกว่า
อ่า กุ้งก่อน
จริงๆกุ้งอ่ะผมชอบความครัชของเปลือกนะกินได้ทั้งเปลือกนะจริงเบียร์มานะฮะนี่
กินทั้งเปลือกนะ นี่บีบแล้ว
จริงๆนะครับผม
จริง
อ๋อ
อืม
อืม เฮ้ยทำไมไม่เอามาขายไทยทำไมไม่เอามาตั้งนานทำไมเพิ่งมา
อืม มันยังไงรสชาติเป็นยังไงพี่
รสชาติมันเออมันเป็นมากินมันเป็นหอมพริกศรีราชาอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม
มันเป็นพริกที่เราคุ้นเคยอ่ะ พริกแบบไทยๆอ่ะยิ่งมาเจอของทะเลสดๆนะ
ใช่
ยิ่งอร่อย
นี่ดูความหนืดของซอสเขานะบีบเป็นเส้น
อย่างนี้เลยครับอือ
แบบนี้นะแล้วเป็นทรงแบบนี้เลย
อ๋อมันไม่ไหลเยิ้ม
ไม่ไหลเยิ้มนะครับ
อ๋อ
กินแบบนี้กินแบบสไตล์เชฟ
อย่างนี้เหรอ แล้วรอบนี้มันเค็มๆนะ
ปาดเค็มๆ <laughs> มือนิ้ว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 
อ๋อเอานิ้วนิ้วอ่ะ โอเคเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปคืนเขาก่อนได้ไหมเมื่อกี้ซื้อเข้ามาแล้ว เฮ้ยมันกินแทนน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยนะมันไม่ได้เผ็ดนะแต่มันคือซอสพริกที่แบบเออว่ะผมเคยกินกับทาบาสโก้นะหอยอะ
อ่าอ่า
แต่มันยังรสชาติมันยังไม่แบบยังไม่โดนอ่ะผมสอนดูดหอยดีกว่า
ขอดูหอยฮะ
เนี่ยเอาเอาปลายตรงนี้นะแล้วก็เอาลิ้นออกมาฮะ
อ่าไปนะครับ ลิ้นออกมาโอ้โอ้ my god
อ๋อ อืม
อือหือ อือหือ
อืม เฮ้ยครบเลยปกติอ่ะมันต้องมีทาบาสโก้แล้วมีแบบมะนาวขวดอ่ะบีบใส่
อืมอืม
อันนี้ไม่ต้องขวดเดียวจบ อันนี้หอยเม่นนะฮะ
หอยเม่นอูนี่สดๆนี่เอางี้พี่พี่อยากได้ลองรสไหน
อูนิไทย ครับ เอาเข้มๆ
นี่แล้วตัวนี้นะ Black Out นะครับโคตรเผ็ดเปอร์เซ็นต์พริกนะครับมากกว่าเดิมตัวนี้
อันนี้แบบตัวผิวมันจะคล้ายๆแบบนี้เนาะมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อ่าแต่เผ็ดนะ
อ่าแต่เราไม่มีแป้งนะ ตัวนี้
อืม ตัวนี้ดีว่ะ เฮ้ยดีเฮ้ย
นี่ตายแล้ว
อันนี้คือกลิ่นหอมมันขึ้นจมูกกว่าเดิม
อืมตัวนี้
อันนี้ขึ้นว่าอันนี้ว่าขึ้นจมูกนะ
อืม
อันนี้คือมันหอมกว่า
หอมกว่า
หอมกว่าเข้มกว่าเผ็ดกว่าอันนี้คือเผ็ดเลยแต่อันนี้มันจะเผ็ดปลายลิ้น กินแล้วมันรู้สึกเผ็ดแต่ว่าไม่ได้เผ็ดอันนี้แบบเผ็ดแบบจี๊ดจ๊าดสุดยอดอันนี้คือไม่ได้เตรียมจริงๆนะบังเอิญจริง
อ่า ไม่ได้เตรียมบังเอิญบังเอิญ
ถ้าเป็นรายการอื่นผมไปเจอเนี่ยเขานัดกันก่อนนะให้เดี๋ยวค่อยเข้ารอก่อนรอก่อน
อ่าอ่าอ่า
อันนี้คือผมมาซื้อกับข้าวให้ลูกไปดูคลิปได้จัดไปผมมาดูได้นะที่ช่องแบงกี้
อ่า ขอฝากไปเลย
ขอบคุณมากครับยินดีครับผม
นะพี่นะ สี่ขวดนี้ขวดนี้เปิดแล้วผมขอเก็บไว้ก่อน
มาครับ เอามาขอขอด้วยขอ original ด้วย
ขอด้วยเอาไว้หมดเลยอะเอาไว้หมดเลย
โอเค มาครับผม
นะฮะ
สุดยอด
ตอนนี้นะครับเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าคนพัทยาเนี่ย ชอบซอสศรีราชาตราห่านบินของเราขนาดไหน และภารกิจต่อไปนะครับเชฟจะต้องกลับไปทำเมนูแสนอร่อยให้กับทุกๆคนในงานได้รับประทานกันแล้วล่ะครับ
ตอนนี้นะครับก็สี่โมงแล้วนะฮะหลังจากที่เราเตรียมรถของเรานะเสร็จแล้วนะฮะเราจะมาเตรียมเบอร์เกอร์ต้อนรับลูกค้ากันนะฮะนี่เลยเนื้อที่ผสมแล้วมีซอสศรีราชาอยู่ข้างในนี้แล้วจะเห็นว่ามีความสีออกส้มๆนิดนึงนะฮะแล้วก็ pickles นะฮะอยู่ข้างในแล้วนะครับเราจะมาทำ smash burger นะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อเรามี option หมูนะฮะถ้าหมูนะฮะเราจะมีความพิเศษหนึ่งเราจะผสม black pepper นะครับหรือพริกไทยดำนั่นเองนะฮะ black pepper ของเรานะฮะที่ใส่ของตัวหมูกินไปกับหมูนะครับ ดึงรสชาติหมูได้อย่างดี ส่วนตัวนี้นะครับตัว original นะครับมีความเผ็ดร้อนเหมาะกับเนื้อสัตว์นะครับที่เป็นเนื้อวัวเนื้อแดงนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะได้รสชาตินะฮะที่มีความต่างกันสอง way นะฮะแล้วตบด้วยนะฮะชีสนะครับแบบอเมริกันชีสแบบนี้เลยนะฮะเยิ้มๆเราจะใส่หมดสองแผ่นนะฮะแทนที่จะเผ็ดอย่างเดียวนะฮะเรามีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เอามาคู่กันนั่นก็คือศรีราชา mayo นะฮะเราจะใส่สองตัวนี้ลงไปบนขนมปังทั้งสองรสชาติหมายความว่าในหนึ่งชิ้นเนี่ยมีซอสเนี่ยอย่างน้อยอ่ะสองรสชาติอยู่ในนั้นแล้ว
มันดังไปทั่วโลกเลยนะพี่
ใช่เขามีมานานแล้ว
ห้าสิบประเทศทั่วโลกเลยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้มีโอกาสได้มาลองชิมที่เมืองไทย
ซึ่งตอนนี้นะครับก็เข้าใกล้เวลาที่งานคอนเสิร์ตของเราจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ความสนุกแบบสุดฤทธิ์สุดเดชของเรากำลังจะเกิดขึ้น และก็เช่นเดียวกันกับเชฟอย่างผมถึงเวลาเร่งมือ เพื่อที่จะทำเบอร์เกอร์แสนอร่อยให้ทันความต้องการของเหล่าแฟนๆห่านบินแบบนี้เลย
ทั้งหมดตอนนี้มีเบอร์เกอร์เนื้อห้านะคะ เบอร์เกอร์หมูสองนะคะ รับอะไรดีคะ
และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของเชฟนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นการทำอาหารที่เหนื่อยแต่มีความสุขและสนุกมาก แต่พอเชฟเห็นการตอบรับของทุกคนนะฮะเพื่อนๆพี่ๆชาวพัทยาแล้วเชฟเนี่ยหายเหนื่อยกันเลยทีเดียว
เชฟเดินมาดูอีกบูธหนึ่งของเรานะครับเป็นบูธป๊อปคอร์นศรีราชานะครับและเนี่ยอยู่ข้างคอนเสิร์ตตรงนี้เลยแล้วบอกเลยว่าคนเยอะมาก นี่นะนี่ตอนนี้คนต่อแถวรอยาวเลยนะครับไปถึงข้างหลังนะครับต้องบอกเลยว่าป๊อปคอร์นศรีราชาปังมากๆ
โอ เอ็ม จี Flying Goose
คอนเสิร์ตเริ่มแล้ว
หนึ่งสองส
โอ้โห อย่างกับซ้อมกันมา อย่างกับซักซ้อมกันมา
ขอขอบคุณแฟนๆ พี่น้องชาวพัทยาที่ให้การตอบรับห่านบินอย่างเราเป็นอย่างดี ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆ ในวันนี้
ขอบคุณสำหรับเพื่อนใหม่และครอบครัวห่านบิน อี พี หน้าเราจะไปอีเวนต์ไหนแล้วพบกัน